สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับกับจิมมี่นะครับ ในวันนี้ผมจะมาทำตามสัญญาที่พูดไว้นะครับผมจะรีวิว PS4 ของผมนะครับนะตัวนี้ก็เป็นไอ้เจ้า PS4 Slim นะครับ ตัวก็จะ2ชั้นนะครับไม่เหมือนกับตัว Pro ตัว Pro จะเป็น3ชั้นนะครับ นะ นี่คือโลโก้ของเขานะครับ PS4 อันนี้ก็เป็นพอร์ต USB นะครับสามารถ ใช้ในการเสียบชาร์จจอยได้นะครับ นี่ก็จะเป็นจอยที่เขาแถมมาให้ เป็นจอยแท้ จะแตกต่างกับ ของ PS3 มากเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็จะเป็น ปุ่ม Touch Screen นะครับ มีปุ่มแชร์ด้วยเนี่ย ด้านบนก็จะเป็นโลโก้ของ PlayStation นะครับ เป็นตัวบางนะครับเรียบด้านหลังก็จะมี หลายพอร์ตอยู่เหมือนกัน จะมีอันนี้คือพอร์ต ต่อกับเข้าไฟนะครับต่อไฟแล้วก็ นี่เป็น HDMI นี่พอร์ตอะไรวะ AUX อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นพอร์ตอะไร ส่วนนี้ก็เป็นพอร์ตสายแลนนะครับผม เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยเจ้าตัว PS4 เนี่ยจะต่อเข้ากับ สายแลนที่เป็นอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi ก็ได้นะครับ นี่ก็แผ่นของผมนะครับนะให้ดูไปแล้วแหละ ส่วนนี้ก็กล่องมันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกล่อง เราจะมาดูกล่องกันบ้างนะครับ นี่ครับผมซื้อเป็นแพ็กเกจตัวนี้นะแถม3เกมนะครับ มันจะมีเป็น mega pack จะมี เกมแข่งรถนะครับที่ผมให้ดูไปแล้วล่ะ มี Marvel Spider-Man แล้วก็ Horizon Zero Dawn นะครับ แล้วก็เป็นแพ็กเกจ แถมฟรีนะครับ PlayStation Plus 3 เดือนนะ ตรงนี้รองรับ HDR ด้วยนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ภาพสวยนะครับ ตัวนี้มีความจุอยู่ที่1 เทราไบต์ครับผมนะ อันนี้คือ ข้างบน เป็น รับรองโดยสินค้าจากโซนี่ไทยนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วมันผลิตที่ประเทศจีนนะครับ จากที่อ่านมา ก็เกี่ยวกับประกันเขาน่ะ นี่ บริษัทโซนี่ไทยนะครับ ประเทศที่ผลิตสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ไทยคือไทยนำเข้ามาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็รับรอง โดยศูนย์ไทยของเราเอง ข้างหลังข้างๆก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านข้างก็ โชว์เกมนะครับ โอเคดูกล่องจบไปแล้วนะครับ ผมจะเริ่ม เปิดเครื่องเลยนะครับ ตรงนี้ จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นเอาแผ่นออกนะครับ กดเปิดเครื่องนะครับผม แผ่นผมใส่ไว้แล้วแหละ นะครับเป็นแผ่นของ Assassin's Creed Valhalla โลโก้ PlayStation ขึ้นแล้วนะครับ พูดเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ กดปุ่ม Start นะครับ ก็เลือกเป็น Account ของเรา ก็จะมีประมาณนี้นะครับเกมที่เราเล่น คือเจ้าตัว Play 4นี่เราจะปิดเหมือน Play 2ไม่ได้นะครับ Play 2คือ เลิกเล่นแล้ว กดปุ่มเนี่ย กดปุ่ม Start ค้างไว้นะให้มันดับไปเลยไม่ได้นะครับ ถ้าเราปิดแบบนั้นเนี่ยมันจะพังนะครับผม เราต้องเข้าไปปิดที่ตั้งค่านะครับโหมดพลังงาน กดเข้าไปแล้วก็ ตัวเลือกพลังงานแล้วก็ ใช้ไอ ตัวปิด Play 4นี่ครับ เทิมเข้าให้ใหม่ นะฮะเข้าไปในนี้นะครับโหมดพลังงาน แล้วก็ ตัวเลือกพลังงานแล้วก็ มาในเมนูปิด Play 4เลยครับ แล้วก็ให้มันดับเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู นะ นี่คือ ปุ่มกดแผ่นออกนะครับ คือเจ้าตัวนี้เราสามารถ เล่น แผ่น Blu-ray ได้ด้วยนะครับ แผ่นหนัง Blu-ray แล้วก็ DVD ได้นะครับ ใครชอบ ไปดูหนังผ่าน DVD แล้วก็ Blu-ray ก็ซื้อมาดูได้เช่นกันนะ นี่เป็นแผ่น Assassin's Creed Valhalla นะครับนะ เขาเรา เข้าไปใหม่ นะครับ โอเค ไอตัว PS4 มี option เยอะมากนะครับ ไอตัวนี้จะเป็น store นะครับ เป็นร้านค้าของ PS4 นะ ไอตัวนี้ เป็นข่าวสารเกี่ยวกับ PS4 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมที่ผมเคยเล่น อันนี้จะเป็นเว็บ อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นะครับ เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตผ่าน PS4 ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ รูปภาพที่เราบันทึกไว้นะครับ ตอนที่เราเล่นเกมนะ อันนี้ก็เป็นทีวีและวิดีโอ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ไม่รู้ <laughs> ไม่กล้าพูดนะครับ อันนี้คือ Play 5 ที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ ไม่รู้คือไม่รู้นะครับนะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเพลงมั้ง สามารถ ฟังเพลงผ่าน PS4 อะไรเงี้ย Media Player อ๋อ เป็นสิ่งที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ดาวน์โหลดแล้วเอามาเล่นอะไรเงี้ย อันนี้คือแชร์นะครับ แชร์ไอข้อมูล กับเพื่อนนะครับ ที่เรียนผ่าน PS4 นะครับ นี่เป็นห้องเล่นอะไรอย่างไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือไลฟ์สดของ PlayStation นะครับ ก็เป็นห้องสมุด ข้างบนมีอะไรบ้าง PlayStation Plus เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตของ PS4 เอาการแจ้ง ก็แจ้งทั่วไปนี่นะครับ มีเพื่อนนะครับ ชุมชน อีเวนต์ ข้อความ ปาร์ตี้ แล้วก็โปรไฟล์ของเรานะ มีถ้วยรางวัล การตั้งค่า แล้วก็โหมดพลังงานนะครับ ผมจะ ลองกดเข้าไปใน Assassin's Creed Valhalla ดูนะครับ โอเค จะลองเข้าเกมดูนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ Play 4 Slim มันอาจจะช้าหน่อย ก็ Ubisoft โอเคครับ เมื่อกี้มันหมดเวลานะครับ มันครบ 10 นาทีแล้ว ซึ่งผมยังไม่ได้ตั้งไว้นะครับนะ โอเค เรามาต่อนะครับ โอเค นี่ก็เป็นกด Play Start เข้าไปนะครับ รอนิดนึง ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ซึ่ง Play 4 ก็ผมยังเล่นไม่ถึงไหนเลยเนี่ย นะเพิ่งจะได้เข้ามาในอังกฤษนะครับ อ๋อ แหลก <laughs> เดี๋ยวรอให้มันมาก่อน อาจจะโหลดช้าหน่อยนะ เพราะว่า Play 4 Slim มันไม่แรงเหมือนตัว Pro นะครับ หรือ Play 5 นะครับ พวกนั้นจะแรงขึ้นมาเยอะอยู่สมควรนะสำหรับ Play 5 ส่วน Play 4 Pro ก็แรงกว่า Play 4 ตัว Slim นิดนึงนะครับนะ โอเค ซึ่งมันก็นานจริงแล้ววะ นานนะ จะเป็นนาทีแล้วครับ ซึ่งมันยังโหลดไม่เสร็จเลยนะ โอ้โห <laughs> อย่างนาน มาได้ยัง ได้ยินแต่เสียงนะครับ ภาพยังไม่มา <laughs> รอเวอร์นะครับ โอเคนะครับ รออย่างนานนะครับ
What is great?
ครับ นะนี่เป็นไอ รีวิวคร่าวๆนะครับของ PS4 นะครับของผม คือ ภาพหรืออะไรก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับเมื่อเทียบกับ PS4 Pro หรือ PS5 ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชม สนใจก็ซื้อได้นะครับนะราคาลดลงเยอะนะครับนะโดยเฉพาะช่วงปีใหม่ช่วงนี้นะครับนะ โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม <laughs>